ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ทุจ้า พุทโซนี่ค่ะ อยู่บนรถจักรยานก็สวัสดีก็ได้ค่ะ
ป๊าป๊าชื่อมา
ป๊าป๊าซื้อมาให้เหรอคะเอาปั่นไปเลยปั่นไปเล่นตามอัธยาศัยเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ฮัลโหลสกัดสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
What What คายโยโกกันเชฟ ปันดา
Stamppot. Met
วันนี้โรเบิร์ตจะทำอันนี้ค่ะ จะทำอาหารดัชให้ทุกคนดูค่ะ ไอ้ stamppot ค่ะ stamppot ก็เป็นอาหารที่มีชื่อเสียงของประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ เป็นอาหารช่วงหน้าหนาวค่ะ ที่อร่อยมากค่ะ คนดัชชอบมากค่ะ นี่ก็กำลังฝานนี่ค่ะ มันไอ้นี่อยู่ค่ะกำลังปอกเปลือกค่ะกำลังฝาน <laughs> ปอกเปลือกไอ้เนี่ยค่ะ มันฝรั่งค่ะ มันฝรั่งแล้วก็อันนี้เป็นมันเทศค่ะ ปอกเรียบร้อย อันนี้เป็นไอ้หัวผักกาดค่ะ Pastinaak ค่ะ Zoete aardappelen ค่ะ ก็มันเทศนั่นแหละค่ะ บ้านกิฟเรียกว่ามันแก้วค่ะ นี่ก็จะต้มรวมกันค่ะ ต้มใส่ด้วยกันค่ะสามอย่างเนี่ย ต้มใส่ด้วยกัน แล้วก็จะต้มใส่เอ่อเนี่ยค่ะ ผักโขมค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ผักโขมแล้วก็จะบดนะคะแล้วก็มา stamp ค่ะ แล้วก็มาบดใส่กันกินค่ะ กินกับไอ้นี่ค่ะ นี่ อันนี้เป็น varkenssausage ค่ะ เป็นไอ้ไส้กรอกหมูค่ะ ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ อันนี้ก็สองยูโรเก้าสิบเก้าเซนต์ค่ะกล่องนี้ แล้วก็จะทอดอันนี้ค่ะ spek ค่ะ ก็เป็นเบคอนค่ะ ก็จะทอดนี่แหละค่ะ กินใส่กับไอ้นี่แหละค่ะ เมนูนี้ค่ะ เดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นก็ต้องรอชมค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ให้เชฟ <laughs> ให้เชฟเขาไอ้นี่ก่อนค่ะ ปอกเปลือกมันฝรั่งไปก่อนค่ะเนี่ย นี่เตรียมมงเตรียมหม้อเตรียมกระทะเรียบร้อยแล้วค่ะ โน่นค่ะ มีไอ้นี่คือด้วยค่ะ นี่ที่ประดับค่ะ นี่ต้นอะไรเชฟ what is that <laughs>
Oh, dat is. Uh,
จำไม่ได้อีก
uh, dat is voor. Uh, ik wil verse kruidenboter maken, hè?
อ๋อ what is the name อ๋อ
Bieslook.
bieslook ค่ะ
Bieslook.
เป็นไอ้สมุนไพรค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นไอ้นี่ค่ะ เป็นน้ำซอสค่ะ เป็นผงสำเร็จรูปค่ะ ซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ จะเป็นไอ้ juice met uitjes เนี่ยค่ะ ก็จะผสมน้ำค่ะ แล้วก็ทำเป็นซอสค่ะ เอาไว้กินกับนี่แหละค่ะ กินกับมันฝรั่งกับไส้กรอกค่ะ นี่ค่ะ โรเบิร์ตก็ได้ปอกมันฝรั่งเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็จะเอาเข้าไปต้มค่ะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีจ้ะ นี่ค่ะน้ำก็เดือดแล้วค่ะ ก็เอามันฝรั่งที่เราปอกค่ะ มันเทศ หัวผักกาดลงไปต้มค่ะ ต้ม ยี่สิบ นาทีค่ะ อันนี้ต้มไปประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ ถึงจะเอาไอ้ผักโขมเนี่ยค่ะ ไปใส่ค่ะ บิเดียเพิ่งตื่นค่ะกำลังไอ้นี่อยู่ค่ะ งงอยู่ค่ะเนี่ย ดูป๊าป๊าทำกับข้าวอยู่ค่ะ เพิ่งไปเอามาจากที่นอนค่ะ ฮะ วายจะเอ๊ะ โอ้โห ไม่กระพริบตาเลยค่ะ โอ้ยนอนจากกอดทั้งผีเสื้อทั้งปิงวิ่งแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้โรเบิร์ตก็ กำลังจะทอดไอ้นี่ค่ะ What will you do chef
Alles.
เออโรเบิร์ตจะเอา spinazie ค่ะ เอาผักโขมใส่ในหม้อแล้วค่ะ
Ja.
ต้มมาประมาณเกือบสิบห้านาทีแล้วล่ะจ้ะ ก็จะเอานี่ใส่เลย เอาเข้าไปต้มด้วยกันจนถึงยี่สิบนาทีอะค่ะ ก็เสร็จค่ะเนาะ แล้วก็ค่อยมาบดค่ะ บดใส่กัน ช่วงนี้โรเบิร์ตก็จะไอ้นี่แหละค่ะ ทอดพวกมันฝรั่ง เอ้ยเอ้ย ทอดไส้กรอกค่ะ ทอดไส้กรอก ทอดไอ้นี่ค่ะ เออ
Lekker
เออ ทอดเบคอนไปด้วยค่ะ ไส้กรอกหมูค่ะ Varkensausage นี่ก็ทอดประมาณสิบนาทีค่ะ Tien minuten bakken ja deze
Ja, ongeveer tien, vijftien.
สิบสิบห้านาทีค่ะ
Tegelijk klaar, hè?
ก็จะเสร็จพร้อมกันพอดีค่ะ กับไอ้มันฝรั่งค่ะ เบคอนอันนี้เราก็ต้องทอดไปจนสุกค่ะ จนแห้งค่ะเนาะ เพราะว่าน้ำเยอะค่ะ นี่ น้ำจากเบคอนออกมาเยอะค่ะ ต้องรอก่อนค่ะ นี่ค่ะ โรเบิร์ตก็จะผสมซอสกับน้ำค่ะ นี่แล้วก็คนกันค่ะ คนเข้ากันกับน้ำนี่ค่ะ เอาไปใส่กับไอ้นี่ค่ะ ไส้กรอก เออ
Nee, prima.
ก็มาใส่ตรงนี้ค่ะ ใส่ไส้กรอกเนี่ยค่ะมิกเราก็จะได้น้ำสำหรับไปทานกับ stamppot ค่ะ บางคนเขาก็ชอบเอาราดกับ stamppot ค่ะ บางคนก็ไม่ชอบค่ะ แล้วแต่ค่ะ คนดัตช์เขาก็ทำแบบนี้แหละค่ะ แต่ก็ไม่ไม่ได้ทำเหมือนกันทุกคนหรอกค่ะ บางคนก็ทอดไส้กรอกเฉยๆ บางคนก็ใส่ไอ้นี่ค่ะ ใส่ไอ้น้ำซอสเนี่ยค่ะ ผงน้ำซอสผสมแบบนี้ค่ะ ช่วงนี้ก็คนไปก่อนค่ะเชฟ เอ่อผักโขมก็ใกล้จะสุกแล้วล่ะค่ะ อันนี้โรเบิร์ตจะเอาน้ำเนี่ยค่ะ เอาเผื่อเอาไว้ค่ะ เผื่อ เผื่อเวลาเราผสมมันฝรั่งกับผักโขมมันแห้งไปค่ะ เขาก็จะเอาน้ำนี่แหละค่ะ เอาลงไปผสมค่ะ เดี๋ยวเอาเอาน้ำไปเทก่อนค่ะ น้ำไปเทออกก่อน อะไรลูก ฮัลโหล เห็นไหมป๊าป๊าทำ stamppot ค่ะ โอ้ยง่วงนอน งัวเงียอยู่ค่ะ เพิ่งตื่นมาค่ะ เดี๋ยวป๊าป๊าทำ stamppot ให้กินค่ะ โอ้ย <laughs> อ้าวป๊อปปี้ป๊อปปี้ป๊อปปี้ง่วงนอนค่ะ ป๊อปปี้ง่วงนอนอ่ะรอแป๊บนึงค่ะ นี่ค่ะโรเบิร์ตก็จะทำ stamppot แล้วค่ะ โอ้ยบิเดียป๊าป๊า zie บิเดียนิดอัพ ฮัลโหล
Even stampen, Bidia.
เอ อ
Stampen, stampen.
<laughs> นี่แหละค่ะ stamppot ค่ะ เอออาหาร traditie ค่ะ อาหารดั้งเดิมของคนดัตช์ ค่ะเออ
Laat zien.
อย่าง นี่ก็บดไปเรื่อยๆค่ะ ผสมกันไปเรื่อยๆค่ะ นี่อร่อยมากเลยค่ะ จนให้เข้ากันดีค่ะ ไม่ได้ใส่อะไรเลยค่ะ ไม่ได้ปรุงอะไรเลยค่ะ ไม่ได้ใส่เกลือ ไม่ได้ใส่อะไรเลย ธรรมชาติมากค่ะ รสชาติหวานๆค่ะ นี่ค่ะ ตักเสิร์ฟเลย โอ้ อย่า ทำสวยๆก่อนค่ะเชฟ mooi maken ค่ะ <laughs> เออเดี๋ยวก็จะเอานี่ค่ะ spek ค่ะ มาโรยค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็เอา เบคอนค่ะ ที่เราทอดเนี่ยค่ะ เราก็ไม่เอาน้ำมันค่ะ เอาน้ำมันออกแล้วก็มาโรยหน้าค่ะ เออเอาไว้ผสมค่ะ เวลาเราไปกินเราก็ผสมกับ stamppot กินค่ะ ก็จะทำให้รสชาติอร่อยเพิ่มขึ้นค่ะ นี่ค่ะไส้กรอกของเราก็สุกเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะยกไปบนโต๊ะไปทานบนโต๊ะเลยค่ะ เอาบิเดียเสร็จแล้วค่ะ aan tafel สวัสดีค่ะ ทุกคนมาค่ะมาทานอาหารดัชด้วยกันค่ะ น้องบิเดียเอาอะไรลูก โอ้บิเดียอยากได้ไส้กรอก <laughs> เอาแล้วค่ะ Smakelijk eten ค่ะ
สวัสดีครับ Stamppot tijd.
<laughs> โรเบิร์ตบอกว่าเวลาของ stamppot ค่ะเออของชอบคนดัชค่ะนี่ เมนูนี่ค่ะเผื่อยังใครยังไม่รู้จักอาหารดัชค่ะนี่ วันนี้โรเบิร์ตโชว์ให้ดูเลยค่ะทำให้ดูเลย
Wil je ook een beetje zuur of niet?
ทำง่ายมากค่ะ
Ja?
หนูเอาอะไรลูก เอานี่ไหมไส้กรอกไหมโอเค เดี๋ยวผมมาหั่นให้
Vind je ook een beetje zuur?
เออป้าปานี่นี่นี่ Deze นี่บิเดียไม่เอา
Nee?
zuur ค่ะนี่ใส่เอา
Oké.
wil alleen deze อ่ะ
Nou.
นี่แหละค่ะ ก็ก็ตั้งแบบนี้เลยค่ะเนาะ เอากระทะมาตั้งเลยค่ะ <laughs> เพราะว่าน้ำอันนี้มันร้อนอยู่ค่ะน้ำซอสเดี๋ยวจะเย็นค่ะ อืม น้องบิเดียในช้อนหนูอยู่ไหน Waar is บิเดีย lepel
Hier.
โอ้อ่ะหนูเอาช้อนหรือเอาส้อมลูกนี่อีกเบนนี่ what's the view the view lepel lepel เออ
Voor je neus. Vier, nog een lepel.
อืมไม่รู้จะเอาช้อนหรือ ส้อม
Daar nog één.
อืมดังเลย <laughs> โรเบิร์ตบอกว่าอยู่ใกล้ๆจมูกไม่เห็นอีกอืมบิเดียก็ชอบชอบกับเมนูนี้ stamppot ค่ะ ต้องผสมค่ะ อันนี้ต้องผสมกัน mixen นี่ mixen แบบนี้ ไอ้ต้องคนใส่กันน้องบิเดียมันร้อนอยู่ลูก อร่อยไหมคะบอกคุณลุงคุณป้าค่ะ ยกนิ้วไหมคะให้ป๊าป๊าไหมคะสองนิ้วหรือนิ้วเดียว ว้าว
Yummy?
อร่อยมาก
Lekker?
นี่ผักโขมเลยค่ะบิเดีย อืมเมนูเพื่อสุขภาพค่ะ ใส่เบคอนด้วย <laughs> ไม่รู้เพื่อสุขภาพหรือเปล่า ไม่ใส่ก็ได้ค่ะเบคอนเราไม่ใส่ก็ได้ค่ะ ถ้าใครอยากกินแบบแบบ clean นะคะ ไม่ใส่เบคอนก็ได้ เราจะกินกับไอ ทำ stamppot กินกับไอ ลูกชิ้นเนื้อก็ได้ค่ะ ลูกชิ้นเนื้อของคนดัชค่ะ กิ๊บก็เคยทำคลิปเอาไว้อยู่ค่ะ เออหรือไม่ก็จะกินกับอะไรที่เราชอบค่ะ กินกับปลากับอะไรก็ได้ค่ะ แต่ว่าส่วนมากคนดัชเขาก็จะกินกับไส้กรอกค่ะ
Ja.
ไส้
Siroop?
อะ
Kijk eens.
ตัดไม่ทันบิเดียแล้วทีนี้ มันจะเย็นก่อนบิเดียนี่ค่ะ ก็ mix ผสมกันแต่กิ๊บชอบผสมแบบนี้ค่ะ เออ
Wie de dorst.
อืม
Nou,
ผสมมันจะเข้ากัน
lekker.
เดี๋ยววักเต้เฟิร์นเดี๋ยวชิมก่อนชิมก่อนอืม อร่อยอร่อยค่ะ อืม Lekker.
Mooi.
อะไรลูก ใส่ใส่ boerenkool นะ boerenkool ook lekker.
Mm.
Stamppot boerenkool ค่ะก็อร่อยค่ะ
Broccoli, boerenkool kan allemaal.
อืม
Mm.
ใส่บรอกโคลีก็ได้ค่ะ ทำเหมือนกันค่ะใส่บรอกโคลี
Nee, Nederlanders eten heel veel met boerenkool.
อืมแต่ถ้า
Zuurkool, boerenkool.
เออ ใส่ zuurkool ก็ได้ค่ะเป็นผักดองค่ะแต่
Hm.
boerenkool เนี่ย boerenkool นี่ใส่เยอะค่ะมันเข้ากันจะมันอร่อยพอดีเลยแต่วันนี้ทำไอ้ผักโขมให้น้องบิเดียค่ะ อืมบิเดียชอบผักโขมไหมคะโอ้ไส้กรอกค่ะไส้กรอก เอาเอาไส้กรอกไหมลูก น้องบิเดียเอาช้อนตักเลยลูก อืม เอาช้อนเลยช้อนตักเลยลูก เดี๋ยวมาทำอันนี้ให้ spek ด้วย อืม
Heel veel smaak, hè, met spek, spekjes.
Spek จ้ะนี่เอา spek จ้ะลูก
ไม่
ไม่เอาเหรอ <laughs> อยากกินแต่ไส้กรอกค่ะ เอาแล้วบิเดีย อืม โรเบิร์ตเอาช้อนให้ด้วย Lepel voor mij
Hm? Ja. Deze is voor mij, maar ik niet.
เหมือน <laughs> Rice
Ik eet niet met deze, anders te snel.
เร็วๆเสิร์ฟ rice
Zo lekker.
ปกติเขาไม่ใช้ช้อนนะคะเขาจะใช้แบบ มีดกับส้อมค่ะก็จะตัดแล้วก็กิน อืม เหมือนคนไทยเลยโรเบิร์ตได้ทั้งได้ทั้งสองอย่าง
Yummy?
<laughs> อร่อยไหมลูก อืม
Mommy.
เดี๋ยว หนูต้องเอา stamppot ด้วยลูกใส่โอ้ ออสเอโซบิเดียเอ็ดอเลนวอ ถ้ากินแบบนี้เดี๋ยวบิเดียบิเดียกินแต่ไส้กรอกค่ะต้องผสมกันนี่ ยิบชอบทำแบบนี้ค่ะเป็นคำๆให้น้องบิเดีย เอาได้กินแต่ไส้กรอกแล้วไม่ยอมกินไอ้นี่เลยนะ ขี้โกงละเอามาม่าทำมาให้หนูใส่ปากเอง มีไส้กรอกด้วยลูก
ไม่
เอาไส้กรอกด้วยลองชิมดู
ไม่
ลองดู
มา
เอา อ่ะ
มา
เอาเอากินเลยถ้างั้นอ่ะเอาไส้กรอกก็ได้อ่ะ
ไอ้นี่
นี่ไส้กรอก
We zullen alleen spek eten.
อืม
<laughs>
กินแต่นี่ค่ะเบคอนแล้วทีเนี้ยจับเบคอนกินอย่างเดียวแล้วบิดา อืม
Alleen met spekjes is al goed, hè? Veel smaak.
อือฮึ เออ
Hm.
รสชาติมันจะออกหวานๆค่ะเนาะ หวานมันเทศหวานหวานหัวผักกาดอะค่ะเข้ากันค่ะ ถ้าไม่ใส่เบคอนก็อร่อยค่ะอร่อยอีกแบบนึงเหมือนกัน อืม บิเดียอ้าว
Kun je ouders ook laten proeven, hè?
อย่า ไปทำให้ตากับยายกินที่กาฬสินธุ์บิเดีย แล้วไส้กรอกอีกแล้วใส่บิวอเลนวอส อืม ผิดสูตรแล้วบิเดียเอ้ยให้ไส้กรอกบิเดียจะผิดสูตรแล้วต้องผสมกับไอ้นี่
Lekker worstje.
<laughs> ผสมกับไอ้
Hey.
มันบดเนี่ยค่ะ
Ben je is nog slaperig.
บิเดียยังง่วงนอนอยู่แล้วป้าป่าบอกบอก อุ้ย
<laughs>
บิเดีย
Bidia. Ben je,
หนูทำอะไร
ben je tot? <laughs>
โอ้ต้องขออภัยด้วยค่ะคุณลุงคุณป้า น้องบิเดียปล่อยลมอีกแล้วค่ะอืม บิเดียทำอะไรเมื่อกี้เนี่ย น้องบิเดียทำอะไร ว้ายอ้ำ อืมอ้ำเลยลูก เดี๋ยวตัดไส้กรอกให้บิเดียเยอะก่อน แม่ไม่ได้กินเลยกินก่อนค่ะ อืม อืม
Ah, ik ga straks nog wat pakken hoor. Lekker. Mag dat?
เม็ดอืมย่าหมดแล้วจ้ะ <laughs> หมดแล้วโรเบิร์ต เมนูนี้ส่วนมากก็จะทำช่วงหน้าหนาวค่ะหน้าหนาวก็จะทำให้กินกันค่ะทานกับครอบครัวเนาะ คนดัตช์ทำบ่อยค่ะ ใส่ stamppot ใส่แครอทก็ใส่ค่ะสตัม stamppot เม็ดแครอทออกนะ นุ่มๆอย่าดิ
Hutspot.
Hutspot จ้ะใส่แครอทก็ใส่ค่ะ
Carrot en ui.
แครอทกับหอมหัวใหญ่อะค่ะเขาก็มาต้มใส่กันแล้วก็บดใส่กันก็อร่อยค่ะ
Ja. Andijvie heb je ook, hè?
อืม
Rauwe andijvie. Stamppot, rauwe andijvie met spekreepjes.
Andijvie เออ
Ja.
อย่า stamppot andijvie ค่ะก็มี
Wat is de Thaise naam, andijvie?
Ik weet het niet.
Hm.
ภาษาไทยไม่รู้จะ andijvie ผักเขียวๆสีรบกัน มันไง
Ja, pak even die pakken.
อ๋อ
Deze?
ดักเอาของ
Zelfde. Deze?
เอาอะไรลูก
Wat wil je? Siroop? Huh?
เอากับมาม่าเอา อืม เพิ่งจะตื่นจะไม่ค่อยเออ
Ik pak nog wel, hè?
Papa kan je ook keine vork voor bij de meenemen?
Ja.
Misschien zij wil ook vork, ik weet het niet. Even เป็นยังไง เอาไส้กรอกอีกไหมลูก <laughs> เอาส้อมเอาส้อม อืม
Vorkje.
อย่าเอาส้อมตักเลยลูกตักเหมือนมะหมา อ่ะอ่ะหนูเอาตักกินเองอ่ะทำกินเอง เออตักกินค่ะ ตักเลย ได้ไหม อ่า คุโซ อืม อร่อยไหมลูก ยังไม่ อืม เอาอะไรอีก เออกินกับไส้กรอกค่ะ หนูเอาอันนี้ลูกผักโขมค่ะอืมดูดูมาม่าทำยังไงดูพี่เดียดู อืม
Tadaa.
มาอีกแล้ว อืม นี่ ราดซอสค่ะ ใส่ซอสด้วยแต่ของกิ๊บไม่ต้องใส่จะพอ ดีแล้ว
Eigenlijk hoeft het niet eens, hè? Hij heeft al genoeg smaak.
อืม มันรสชาติมันพอดีแล้วค่ะของแต่ว่าของโรเบิร์ตแกก็ใส่นิดนึง รสชาติพอดีแล้ว แล้วก็เชฟ
Heel lekker.
โอ้มาหามามาโอ้แต่โอ้ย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  เอามามามาเอ็นจะไป
Bij mama?
โอ้ ยอิ่มอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราลาคุณลุงคุณป้าก่อนค่ะเนาะ
Even bij mama zitten. Ah.
เอออิ่มแล้วอารมณ์ดีแล้วล่ะค่ะ บิเจ is the baby
Een babytje.
เดี๋ยวเราลาก่อนค่ะเนาะ ค่ะสำหรับวันนี้เราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะที่คอมเมนต์เข้ามาให้กำลังใจกันนะคะเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
Bye bye.
อ่ะน้องบิเดียบ๊ายบายก่อนค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบายส่งจุ๊บเลยค่ะจุ๊บสวัสดีค่ะ กุดโจโอ้ยเด็กน้อยค่ะ